สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Say EZ อีกแล้ว พบกับผมเจ กับเพื่อนผม อุ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนผมนี่มันไลออน เพื่อนผมอยู่นี่ซูซูซันนี่นะครับ
สวัสดีจ้า
ว้าว
อือ
ตอนนี้นะครับสถานการณ์เป็นผม sup
<laughs>
กับไลออน sup ใหญ่กับ sup เล็กอยู่กันด้วยกันโอเค
ส่วนผมเป็น carry ครับ
ซุด ซุดอยู่กับลิง โอ้ my god ใครไปกลางสงสัยสิครับ
เจอหมีครับท่านผู้ชมเจอหมี
สงสัยใช่ไหมครับ สงสัย ใช่สเวนไปกลาง สเวนไปกลาง
เป็นตัวอย่างมิดครับเราก็ต้องปล่อยเขาแหละครับ
This way.
ก็อยากจะมิดเราจะทำไงได้ พ่อหมีหายจ้าพ่อหมีไปฟาร์มป่าแล้วจ้า
โอ้ยขวัญ ผมต้องขวานฟาร์มแล้วอย่างนี้ ไปตัดคลิป
พ่อหมีหายจ้าพ่อหมีหาย หมีหายหมีหาย
ไลออนไม่เดือดเลยอ๋อ
Hey, I was thinking.
Uh-oh. Running's not as fun as hitting.
Not one bit fun.
หมีหายวะหมีไปไหนวะหมีไม่ได้ฟาร์มเลย สงสัยหมีไปฟาร์มฟังตัวเอง
เออมึงเดินหนีเลย <laughs> โหดร้ายโหดร้าย
Guess we better.
Yep.
อะไร
Good idea.
'Cause it was mine. Where'd that funny
ผมออกอันนี้ให้เพื่อนก่อน ซับอยู่กับซับก็ เอากันไม่ลงเอาคราวนี้
อ้าว
Not
มาสิจ้า
I'll take that.
อ๋ออยู่นี่ป่า นี่กาเริ่มไกลละ ยี่ความนี่
ทอหลอดไปฟาร์มแล้วอะบอกว่าไม่ไหวจริงๆเลยล่าง
'Cause it was mine.
วะ ไม่กลัวหรอก
เอา
Let's go north.
No, south.
Out of my way.
Hey!
Double take.
Give it
อ้าว
มาสิ
ออกเมดมีขวานฟาร์มอะจริงๆ จะได้แล้วจะได้แล้ว ไลออนไม่ดูดขยันดูดมานาวะดูดไม่ถึงเหรอดูดไปเลย
พอดูดแล้วโดนตัน
นี่เราตันอยู่ดูดจนมันนาหมดอะเอ๊ะมานาหมดหลอดเลยโคตรเถื่อน
เอ้ยแล้วทำไมฝั่ง ข้างล่างมีแค่หนึ่ง เหรอ
Is that a squirrel?
เฮ้ยมันฟาร์ม
ไอหมีก็หายเหมือนกันแปลว่ามันฟาร์มสองตัว
มันโดนกดไง ใช่ มันโดนกด
Me first.
เจอกับทาวลอดสิ่งแรกที่เราต้องออกคือเขียว
I'll do legs this time.
ไม่ก็คาถาผัก
Okay.
พายุมันเลยอ่ะพายุมันลอยขึ้นฟ้าไปก็จบ
เออพายุมันก็แล้ว
Don't mind if I do. This way.
That away.
เพื่อนต้องซับผมแล้วจริง
Oh.
Okay.
Arcane Boots?
ๆเฮ้ยรีมานากันเดนล่างเฮ้ยคนเดียวเนี่ยว่ะเรารีคนเดียวด้วยว่ะอะไรวะเนี่ย
โอ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยมัน first ได้ไงวะ ตะเวนโหดว่ะ
กลางโซโล่
I think I just got
Axe is impressed.
Nope.
Yep.
Yep.
มันตัวตัวกับสเวนเหรอวะอะไรของมันวะเนี่ย
Get going!
On it! I like this part.
You would.
กันดาวกันดาว แบกกันแบก
I saw a thing.
โอ้
Let me through.
Nine.
Denied.
Out of my way.
อืมดีนะมันไม่นะ
Can we get a light?
ขอ
โอ้มันเวล7ว่ะกลัวมันอันติจัง
Yep.
เจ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  ลูนลูน
ให้อันนั้นปะล่ะไลออน
ลูนลูนลูน
This'll come in handy.
กำลังไปกำลังไป ไลออน เก็บแล้วเรายืนเลนก็ได้
Running's not as fun as hitting.
Not one bit. Hey, you were on fire!
Money changes. The enemy has a bone to pick with your middle tower.
Let's go north.
No, south.
เฮ้ย ดีทั้งนั้น เลยให้ไลออนไปก็ได้
How many
มันยังไม่มีเลย
Top is missing.
เราก็ตายไปนะ
Yeah. Hit the road.
Ow!
Can we get a light?
คูณสอง
Squirrel?
คูณสอง
Come on!
โห รีมานาออนไม่เอามาเหรอรีมานาเนี่ย
Guess we better.
ซันเอาไปใช่ปะ
เอาไปเดี๋ยวไม่เห็นมีใครใช้เลย
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
มีคนใช้แล้ว
เหรอ
นี่มานาไหน
After you.
มีคนใช้แล้วสเวนไง
อ๋อ อ๋อจริงด้วย
Good idea.
'Cause it was mine.
สเวนผู้มานาน้อยนิด
ลิงมันห้าวไปอ่ะ มันเจอไก่นี่มันโดนตีแล้วสโลว์ อ่ะ
I like this part.
อันตีมันนะเจ
ดูแล้ววะ อ๋
You should have put that out.
อ
Why there?
Who knows?
ใจเย็นนะถ้าเกิดจะเล่นอ่ะ เจอกับตัวนี้ก็แพ้ทางแล้วบอกเลย
Me!
No, me!
เลนล่างต้องได้ละโซลิงต้องมาละ
กี่วีป่ะ โหวันตีเขาโคตรโกงเลยเว้ย ต้องตีเร็วแค่ไหนถึงจะ พอ
The enemy's middle tower has been denied.
โอ้โหโยนโยน
Good idea.
'Cause it was mine.
อะไรขี้ป่าเฉยอะไรวะเนี่ย
When can I hit something?
Hey, you were on fire!
โยน โยนนะครับ ตอนนี้ทอ หลอดก็ได้จาก
Good idea.
ไป
'Cause it was mine.
หรอถ้ามีอันตีนะ
ทุกคนว่าผมจะได้ป้อมล่างไหม
ใครอยากได้อันตีเปล่า
I just had an idea.
So did I. Yeah.
มันเวล 10แล้วนะน่าจะมีบิงละ
เออ
Yep.
Yep.
เรื่องเหรอ
เฮ้ย กุศาห์กดโซลิงขอปลาหน่อย
Come on.
คีฟก็ได้
ขอสักอันเถอะตะเวน เออนั่นแหละเอามานามา
Go.
Your middle tower is under attack.
คนเขาต้องใช้มา นงมานา
Hey, I was thinking.
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาละโอ้ลิงลิงเอาไปใช่ใช่
Uh-oh. Guess we better.
Yep.
เราเล่นเราเล่น
Get a light.
เอาเลยเพื่อน
Let me!
No, me!
ใครวะใครวะอติได้ป่ะอติได้ได้ดิวะ
ตีเลยตายแล้ว
Double kill!
โอ้หมอฟิงมา ลืมบอกเลยให้เพื่อนอติ
เขาก็ไม่ได้ดูแมปเว้ย
เป็นซันคือเรา
เฮ้ยมอร์ฟี่
ทำไมเราไม่หันไปตีอีกทีนั่นสิ
เฮ้ยมอร์ฟี่เป็นคนไทยนี่วะ
ยังไงก็ตาย ใช่
ก็น่าคือชื่อขุนช้าง
ชื่อแบบไทยมากอะไม่พิมพ์ภาษาอังกฤษแล้ว100 แคสแลงโอเค น่าสนใจนะครับ
Me?
skill ไกลขึ้นอะ เริ่มน่าสนใจแล้ว
Hitting stuff is fun!
Radiant structures are fortified.
อยู่เลือดเกม
โอ้ยคลิปแรงอยู่คลิปแรงอยู่
Killing spree!
ซับสองซับสอง
Let's go!
เฮ้ยเลนกลางมันขนาดนั้นน่ะ
ตะเวนมันเก็บมอร์ฟมันกลับเก็บหมีเลยเหรอ
เลนกลาง
Hit the road!
ตะเวนโหดว่ะเราต้องพึ่งลิงอะ
เออ
เฮ้ยเพื่อนจะเอาเพื่อนจะเอา
Missing bottom!
ไอเนี่ยตัวทำเกมมันไปแล้วเนี่ย
On it!
I just had an idea.
So did I.
ของปลาหน่อยอะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้13ออสแตทเนี่ยโหโคตรดี
Let me through.
Ow! And another.
ไม่น่ารอด
มันจะตายเปล่า
ชุดเดียว
ข้ามีติมันจะตายไหม
ไม่ทันแล้ว <laughs> เลือดเต็มหลอดแล้วมอฟฟี่เลือดครึ่งหลอดแล้ว เมื่อกี้มันอันนี้มันจะตาย มันปรับไปสติง
Axe is glad that your bottom tower is not Axe's problem.
ข้ามาแล้วมาแล้วช่วยกันหวานนะทุกคน
เป็น support ที่ไม่หวานด้วยเนี่ย
Where'd that funny light come
100 cat แรงโอเค
This way.
หรือว่า damage ดี damage แบบจัดจ้าน
หมายถึงอะไร
100 skill ไกลขึ้นดีกว่า เนี่ย talent
เอ้ยเหมือนมีคนเลยเหมือนมีคนเลยเมื่อกี้
ต้องได้แล้วป้อมล่างเนี่ยมันหลาย wave แล้ว มันหลาย wave แล้ว ผมเคลียร์นะครับ
Middle tower is under attack.
หมีผมก็เคลียร์ไม่ได้ตังค์นี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่มันได้ตังค์
Shed a tear for your middle tower.
โอ้โห600
มันได้ตังค์
Not cry.
โอ้โหคนรวยใครได้ไปเลยตอนนั้นมันโดนเวทอะครับมันโดนเวทใช่ไหมครับ ใช่ไหม เวทอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวตังค์
เฮ้ยมันจะตายแล้วเออโห
มันจะเอามาตะอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้โห100 damage ตีกันหน้าสั่น
เออเจล damage ไปโคตรกว่า เดี๋ยวเจก็เล่นเป็น carry
เนี่ย part carry ปานบนต้องได้
เจไปเถอะไปบนดีกว่าเจ
Let's go north.
No, south. How many levels is that?
จะเต็ม
Can we get a light?
เราติดว่ะเราติดเราติดเพื่อนๆเราติด
เออเช็คเออเช็คเออเช็คว่าวเออเช็คว่าว
ดีไม่ดีกว่าเหรอกระจงเนี่ย
กระจงเอากระจง
บัฟนี่เลยโหดแน่นอนสเวนเกิดอะไรขึ้นเมื่อสเวนตีไว้โอ้โหตบที ตบคนแรงอ่ะผมว่าสติ๊กเนี่ยไม่มีความหมายแล้ว เอาอันนี้มาแทนเฮ้ยลิงลิงด้วย อันนี้มาเซนแอนยาชะ ขยะ การ buff ที่โหดที่สุด buff creep นี่ buff creep เวท อุ้ยสกิดอะครับ
The enemy's top tower has capitulated to superior force.
เพื่อนบวกเจ
potion 1 ขวด
Axe brought his thesaurus.
How many levels is that?
I
เฮ้ยโห โคตรไกลไม่น่ารอด โหมันมอร์ฟิงแม่งกระโดดมา ตีเพื่อนอันตีสวยสวย อุ้ยเลือดเด้งหมีเลือดเด้ง พอหลอดไม่ตายยังไงมันก็อมตะ
เหลือสองตัว ไม่ไหวไม่ไหว
ยังไงมันก็ไม่ตายอะทอหลอดอะ
ใช่ สองตัว ถ้ากลับบ้านกันไม่ไหว
Your top tower is under attack.
ทำไมมัน ไม่ผสมเนี่ยนั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นสิครับ เอ้าซื้อไม่ถูก ของแบบล้นช่องมากตอนนี้
Your top tower has been denied. Surprising, given the lack of axe.
โยนมือฟาร์มสักกองก็ เรียบร้อยแล้ว buff ตัวเองก่อนเอ้ย buff ตัวเองกับป้อม คูณ3ดูนะเฮ้ยแค่2เองครับ
Running's not as fun as hitting.
Not one. Mine.
Selfish.
อุ้ยต้องอัพอันนี้แล้วความเร็ว
I'll do legs this time.
Okay.
เพื่อความดีในชีวิตจะได้แบบ
40 strength กับความเร็ว
Out of my way.
Hey,
strength ด้วยกันนะ ว้านี่แหละคือแทง
Something.
Who's stopping you?
เสร็จแล้วก็300 damage
เลือด
เออ ถึกจริง
Guess we better.
Yep.
เอได้ยินเสียงฟ้าผ่าปะ
ได้ยินนี่โอ้ถ้าเป็นนาคาน่าจะแบบเพราะมาก เพราะกว่านี้อ่ะ อุ้ยดารา
เป็นดาว
เซนเองเพื่อนสโมกเอาเพื่อนสโมก เฮกเดี๋ยวเฮกเดี๋ยวเฮก
เฮ้ยทำไม เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดน
ตบหมีก็ได้ อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
Let me through. Can we get a light?
ยังไงก็ไม่น่ารอดจริง ยังไงก็ไม่รอด
ไม่รอดหรอกเขาบอกเลย มีอะไร มีค่าเช็คแล้วอ๋อ
หวานว่า บางนะครับ บิงไปตันแม่งเลย
The enemy's middle tower has fallen. That was
บัฟแต่เซเว่นนะก๊อตแน่นอน
ก๊อต
ช่วยซื้อหวานฟ้าด้วย เฮ้ยตัวละ
พี่อะ เฮ้ยตา
I'm not ready.
ตัดแล้ว
มีดมีดมีด
ขายทิ้งไปแล้วดิขายทิ้งไปแล้ว
มีด ไอเซเว่นเอ้ย
ขายไปแล้ว
This way.
That away.
เห็นเรา เห็นเรามันเห็นเรา
When can I hit something?
มันไม่ตัดเหรอ
จะปักทำไมเด้อ ต้องตัดต้องตัด
เลย
Let's go north.
No.
มันยังไม่ตัดเลยเนี่ยอะไรวะ
ตัดเออนั่นแหละ
เออเดี๋ยวละ
You go first.
ดันล่างมาไหมดันล่างมาเลย
Is under attack.
After you.
เดี๋ยวบัฟรถถังเลยบัฟรถถังตีป้อม
Selfish.
ออกนี้ดีกว่า skill ไกลขึ้นเฮ้ยอาจจะ work เฮ้ยพายุกันดีกว่าพายุ พายุเนี่ยโหดแน่นอนอ่ะ ไปเลยมัง
ที่จริงตัวเจอะต้องออกของกดทางนั้นอะมันถึงจะคุ้ม
The enemy's bottom
มันจะพายุเพื่อนนะดิ
ที่จริงไม่น่าออกเจเอชะเลย
skill แรงนะ
มัน
แรงมาก
ตัวเจมัน ulti มันไม่ได้ผลเลยคลิกคอนตันไปเลย
เออจริงด้วย
โชว์ไปหน่อย
Radiant structures are fortified with 12 important
เฮกโหดสุด แล้ว
เอ้ยมัน
vitamins and minerals.
มันจำผิดมันใส่กีบ มันเขิน
เรามือฟาร์มใส่ตัวนี้ได้ปะไม่ได้อะไรวะมันไม่ได้วะ
Mega kill.
เฮ้ยสวยยังก็อย่ารอดนะครับ นี่เดินไปไม่ถึงติดอะไรวะเนี่ย
Killing spree. Double kill.
Radiant's not as fun as
ว่าถอยดีกว่าเฮ้ยคุณโดน โอ้โห ไอ้เจช่วยเพื่อนหน่อยเออ โหติดสี่ เจถอยเลยป้อมยิงเจอยู่ป้อมยิงเจอยู่ป้อมยิงเจ
นอนน่ะจริงๆ เฮ้ยปอมจริงลืม potion potion อยู่ไหน potion
กด buff กด buff แล้วกด buff ให้เพื่อนอ๋อเพื่อนมันรอดแล้วช่างมัน
แล้วก็
มันรอดแล้ว
เติม potion ก่อน
Way better.
เย้ Fire damage กับ movement speed movement speed ดีกว่า ตามเพื่อนไม่ค่อยทันเลย
ลิเคนดีกว่า
ก็แต่ไฟแรงขึ้น 300
งานนี้ต้องลิเคน
ถ้าเกิดเรากดโลตัสให้เพื่อนอ่ะถ้ามันคูณอ่ะ
น่าจะโดนหลายตัว
โลตัสโลตัสคูณวิน่าคุ้ม
แต่เฮก
ไม่เอาดีกว่า
เฮกคุ้มสุดแล้ว
เห็นแล้วก็เขียวอ่ะ
I'll do legs this time.
เขียวไม่อยากเอาเลยดีไปด้วย เพื่อนอาจจะไม่ได้ใช้ อาจจะไม่ได้ตี
ออกเทคไปเทคเสร็จคอนตันต่อไม่ก็ใบโอ้โหทรมานจริงๆเดี๋ยวถ้าเกิด
ต้องการของมีเลือด
เจก็ออกท้ายไปเลย
ฮาร์ด
เออ
เนี่ยมีเฮกแล้วชีวิตแบบดีมากซื้อ
เฮก
potion ตุนไว้3ขวดสเต็ปพี่เอก potion 3ขวดมาส่งแล้ว
Selfish.
อันนี้มัน skill แรงขึ้นไงใช้มานานน้อย เฮ้ยคูณ2
นะเจถอยดีกว่า มันมีลิเคนนะ ออกมาเรียก
เฮ้ย
You go first.
จะให้เหรอ
Roshan has fallen to the Dire.
มานาแบบเหลือ
ออกลิเคนด้วย ทุกคนออกลิเคนกันแบบโอ้โห มันทำอะไรไม่ได้เลยมอน
ให้เราออกด้วยเหรอ
ไม่เจไม่ต้องหรอกเจโหดอยู่แล้ว
โลตัสอะถ้าเราออก
เจถึกอยู่แล้ว
ถ้าเราออกก็น่าจะเป็นโลตัส
Let me through.
มันถึกแต่มันไม่ regen นะเลย regen
หาเนื้อหาไปเลยไม่ก็ถ้าเกิดอยากได้ดีเรือนก็คอนตัน เพราะมันจะออกโลบล็อกก่อน
ทำไมตะคอนตันตะคอนตันก็ได้วะ
ชอบชอบเขาอยากเห็น
เพื่อนซัน
เขาอยากเห็นตอนที่มันไปตันพร้อมกันสี่ตัว
Your bottom tower
โลบล็อกมาก่อนงั้นนะ
is under attack.
เออเท่
Your bottom tower has fallen.
โคตรหล่อ
มันจะตันมันจะกระโดดไปยังไงวะเนี่ย
Fortified.
มันจะเลือกตัวแรกแต่นอกนั้นรอบๆจะโดน
เฮ้ยเอาโซเบต
เอ้ย
Bottom tower is under attack. The enemy's
ต้องมีคนกัน
เฮ้ยมันดันยาวอ่ะ มันดันยาวอ่ะ
Tower has fallen.
เดี๋ยวเราการเองงั้น
Are you going to do something about that?
นะ
We're looking at you. You should have put that out.
เอาเหกเลยนะเหกเลยนะ ยังไงก็ตายจริง ออกออกออกกันออกห่างออกห่างโอ้ยคุณนะครับ
The enemy's top tower has fallen.
โดนมาโดนมา ใครช่วยได้บ้าง
Oh, good day, sir, indeed.
ไหนวะโดนแล้ว
ช่วยได้ไหม โดนอยู่ข้างหลังโอ้โห2-2เลยอะ
โอ้โห
Killing spree!
คูณอย่างเงี้ยเอามีทั้งเฮกทั้งตันเอาอะไรหรอเอาอะไรคุณจะเอาอะไรกับผม กดเลือดให้เพื่อนด้วยเอา พอดีผมมี potion นะครับ เดี๋ยวดูว่าการฮิวเพื่อน ฮิวสเวนจนเลือดเต็ม หลอด
The enemy's top barracks have fallen.
มี potion มี potion
The enemy's top barracks have been abolished.
ซื้อ potion มาเติมเพื่อน
Radiant's towers are fortified, just like Axe.
เอพิโซเบรด ต้องฮิวละเพื่อนเลือดเต็มละ
The enemy's middle tower has surrendered
โยนโยน โยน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 
to gravity.
เฮ้ย stun <laughs> โยนคอนตันได้ งงอะดิ
มีตัวปะ
The enemy's middle barracks make a nice pile. The enemy's middle barracks have
ไม่ได้เดินเลย
been faster with Axe.
มันโยนคอนตันตัวนี้แต่เรากระโดดไปตัวนี้ <laughs> อย่างฮะ คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ยตัน ไปโดนตันอีก ตัว
You broke the enemy's bottom tower.
ยัง งง ออกไปกันออกไป
Axe approves.
สเวนยอมตายว่ะ มีโรชานสเวนมีโรชานช่วยเร็วช่วยเร็ว ช่วยเร็วตีพอปิงเร็ว ไม่มีคอนตันอีกมังกี้โอ้โห มังกี้มีกระทาฟ้า
เฮ้ยหมุนไม่ทัน
กี้กระทาฟ้าว่ะ มันจะตีกันตายไหมเนี่ยวันนี้หูเลือด
เจ้าอันติดูขาด เพิ่มก่อไหมอะเพิ่มวงล้อมอ่ะอุ้ยอ้าวสวย เนี่ยอันติของมังกี้ไม่มีใครชนะเขาได้หรอกเวลาอยู่ในวง
ในวงคือเทพเจ้า
เออจะไปสู้อะไรกับเขาในวงได้
เทพเจ้าเดอะก็อด
ถามจริง
แยกกระถายแยกเงาพันล่าง
แต่ถ้าเกิดมันเอาเกาะนะโหดเลยอ๋อมันก็30ละ
มันโหด กระทาฟ้าป่ะกระทาฟ้าโหดด้วยนะเนี่ย กระทาฟ้าทำให้เกิดร่างลิง
อ๋อมันเกาะ
ประมาณ3ฮะ3-4 ตัวเกิดอันตีอ่ะ
ใช่ใช่เดินรอบ
ดูเอพิโซเบสใส่ฮีฟนะครับดูนะ
ๆโอ้โหสามตัวเห็นปะล่ะเท่ปะ
เฮ้ยตันโต ตันถามตัว
บอกแล้วมันโหด เจออกใบต่อโหดทุกอย่างจะแบบไอ้นี่ป่วนโคตรเลย
เทพเจ้าเจ้าให้ก๊อต
My turn.
เอาเหกไว้ชิ้นแรก แต่เวลาตันมันอันนี้ดิ มันเลือกไม่ได้อะมันกระโดดไปตัวหลังเฉยเลยเมื่อกี้
เจต้องสุ่มแล้วล่ะ
เรากดฮิวได้ไหมฮิวใหญ่ มันจะคูณไหมมันจะฮิวสองครั้งวะ
ไม่ได้คิวทับกัน
Hit the road.
คิวทับกันไม่ได้ สมมุติเขากดคิวแล้วเจฮิวมันยังทับกันเลย
อะไร
ใช่
เฉยเลยอะจ้า
This way.
That away.
ชิ้นสุดท้าย เฮ้ย มือฟาร์มเรายังมีช่องที่ใช้มือฟาร์มอยู่เนี่ยหรอ
Guess we better.
ผมมีคอนตัน ผมมีคอนตันเฮียโมฟิงมีคอนตันนะครับ
เออ สวย
มีคอนตันนะครับ ตีติดตันนะ
สวยโหดโคตรสุดยอด
ตีติดตัน เอพิโซเบดรู้จักก็
Was a worthy foe.
จากเอพิโซเบดก็เดี๋ยวมีใบ เดี๋ยวมีใบ
Okay.
เอาป้อมหมด
ยิงมันไปแล้วดิ
มันหิวไปไหนวะ
เค้กเค้กนี่เลยต้องตายกันสักตัว ใบใบ เจอหน้าก็ตรง skill ทุกอย่าง
The enemy's bottom barracks have fallen. Now have mega creeps.
But it's not as fun as hitting.
เจ้าวะนะ เจ้าวะนะ
Fun.
เฮ้ย โอ้โห มันไกลไปว่ะมันเข้าป้อม
Good idea.
'Cause it was mine.
ไปเพื่อนโดนเพื่อนโดน
แล้วสเวนผมอยู่ไหนอะเฮ้ย
Killing spree. Dominating. Double kill.
เฮ้ย คอนตัน คอนตัน
The enemy's middle tower has fallen.
มันจะพุ่งอะไรขนาดนั้นวะ
Axe is pleased.
เฮ้ย
The enemy's middle tower has surrendered to gravity.
เอ้า
I'll do legs this time.
Okay.
Proving they are no hacks.
เฮ้ยกำลังกระโดดคอนตันไปเลย
Not that there's anything wrong with hacking.
Easy. Easy จริง
สุดยอดพอละนอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดี
ยอด
ไอเพวิวนั่นแหละจะเล่นได้ดี ยอด
โอ้โหมอร์ฟิน
อุ้ย
มอร์ฟินเล่นโหดนะ อ๋อ
แต่ตายเลนกลางสู้สวินไม่ได้
แต่หลังเกมสเวนสู้ไม่ได้แล้ว
หลังเกมมันพุ่งได้หลายทีเหรออ๋อมีชาร์จ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดขุนช้าง
ไม่รู้แต่พุ่งโคตรไวเลยมันคืออะไรมันคือ talent มันเหรอ
talent มั้งเฮ้ยมันพุ่งไวอยู่แล้วแต่มันเหมือนมันพุ่งได้หลายที
อ๋อชาร์จเป็นสอง wave talent เวล25สอง wave โอ้โห
โอ้โห
โคตรไหลลื่นเลย ไปแล้วเจ
เฮ้ยมีคนกดไลค์ด้วย
เออเขา
โอเค
โชคดีเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวชวน
บ๊ายบาย
เจอกัน
ได้เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe ด้วยนะครับช่องผม Say EZ นะครับ คลิปต่อไปเราจะลง กันใหม่แล้วเป็นตัวอะไรนะครับไว้เจอกัน